รายงานการดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ระวานสองแคว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 โรงเรียนได้มีการปรับปรุงห้องสุขาเดิมบริเวณอาคารเอกอลงกรณ์ที่มีความเสื่อมโทรมให้ดีขึ้น เพื่อรองรับการใช้งานของนักเรียน คณะครู ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อราชการ โดยมีการดำเนินงานดังนี้ 1. ด้านความสะอาด โรงเรียนได้ดำเนินการให้ห้องสุขามีพื้นที่และผนังที่สะอาด ไม่มีคราบสกปรกหรือน้ำขัง โถส้วม อ่างล้างมือ และสุขภัณฑ์อื่น ๆ อยู่ในสภาพดี ไม่มีคราบ มีถังขยะมูลฝอยประจำห้องน้ำ มีฝาปิด สามารถมองเห็นได้ชัด มีการจัดทำความสะอาด และมีการควบคุมดูแลอย่างเป็นประจำ 2. ด้านสุขลักษณะ โรงเรียนได้มีการจัดทำพื้นห้องน้ำ โดยมีการป้องกันการลื่นล้ม สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ทุกชนิดอยู่ในสภาพดี ไม่ชำรุดเสียหาย มีการจัดวางตำแหน่งสุขภัณฑ์อย่างเหมาะสม สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา มีป้ายประชาสัมพันธ์ สุขลักษณะ การประหยัดพลังงาน และความปลอดภัย มีน้ำสะอาดเพียงพอ มีการกักเก็บสำรองน้ำใช้เวลาฉุกเฉิน อุปกรณ์ทำความสะอาด มีการจัดเก็บอย่างเหมาะสม 3. ด้านความสะดวก มีการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยและเพียงพอ พื้นที่ภายในห้องสุขามีความเหมาะสมไม่อึดอัด มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในห้องสุขา ประตูสามารถล็อกได้เพื่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย 4. ด้านความสบาย สุขามีระบบระบายอากาศที่ดี สามารถถ่ายเทอากาศได้ ไม่มีกลิ่นอับชื้น กลิ่นเหม็น มีป้ายห้องน้ำชายหญิง สามารถมองเห็นได้ง่าย มีการติดตั้งกระจกและอ่างล้างมือในตำแหน่งด้านหน้าห้องสุขา 5. ด้านความสวยงาม มีการตกแต่งสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกในห้องสุขาที่เหมาะสม ถูกสุขลักษณะ มีความสวยงาม และมีระบบรับฟังความคิดเห็นผ่าน QR Code